สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่การแข่งขันกีฬาสัมพันธ์นันทนาการ สมานฉันท์น้องพี่ประจำปีพุทธศักราช 2553 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นการแข่งขันกีฬาสีภายในของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตทุกชั้นปีนะคะ ของวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีนครราชสีมาค่ะ ดิฉันเบลพิชยานันท์สุขสมัย รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในช่วงนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปเกาะติดบรรยากาศการแข่งขันกีฬาภายในนะคะ โดยเราได้แบ่งสีการแข่งขันออกเป็นสีสีด้วยกันค่ะ ได้แก่สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว และสีแดงนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้ทราบกันแล้วล่ะค่ะว่า สีใดจะได้รับรางวัลอะไรไปครองนะคะ และวันนี้ค่ะการแข่งขันของเราดำเนินมาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็มีการแข่งขันฟุตซอลและตะกร้อนะคะ ที่จะชิงชนะเลิศกันในวันนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เป็นขบวนพาเหรดของแต่ละทุกคณะสีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เตรียมความพร้อมกันมาอย่างดีเลยนะคะ และอีกสักครู่ค่ะ เราจะเห็นขบวนพาเหรดแต่ละสีเคลื่อนเข้าสู่สนามนะคะ แล้วเราก็จะได้ชมการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว วันนี้ไฮไลท์สำคัญไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ ยังมีการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์อีกด้วยนะคะ ยังไงอยากให้ทุกท่านนะคะ คอยติดตามและร่วมเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาของสีเราด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็จะไปชมภาพบรรยากาศข้างหลังกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็ได้อยู่ด้านหลังที่ทุกท่านได้เห็นนี้นะคะ เป็นขบวนพาเหรดของสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งวันนี้สีน้ำเงินก็เตรียมความพร้อมกันมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เราก็มาเกาะติดสีน้ำเงินกันว่าวันนี้เขาจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เชียร์ลีดเดอร์นะคะ ซึ่งวันนี้หลายคนนะคะก็มาในชุดสีฟ้า เป็นออกสีน้ำเงินหน่อยนะคะ แล้วก็มีแถบสีขาวนะคะ รองเท้านี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะเขาต้องขอทราบชื่อก่อนแล้วกันนะคะ
ชื่อขวัญค่ะ
ค่ะ วันนี้พี่ขวัญมีความมั่นใจเต็มร้อยไหมคะว่าสีน้ำเงินเราจะคว้าแชมป์แน่นอน
ค่ะ
<laughs> มันพี่เขายังตื่นเต้นอยู่นะคะยังไงเดี๋ยวเราก็มาร่วมเชียร์นะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับสีน้ำเงินกันด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมขบวนพาเหรดด้านหลังนะคะ ว่าวันนี้มีป้ายรณรงค์อะไรบ้างนะคะ เชิญเลยค่ะ ซึ่งป้ายแรกนะคะก็ถือโดยนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่1นะคะ เป็นการรณรงค์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เกี่ยวกับเรื่องการขยี้ตาค่ะ
การขยี้ตานะคะ จะมีผลเสียอย่างไรเอ่ย
การขยี้ตานะคะ ก็จะทำให้ถ้าเราขยี้ตาเนี่ย มือเชื้อโรคที่อยู่ติดอยู่ในมือของเรานะคะ ก็จะไปถูกกับตาแล้วก็อาจจะทำให้ตาของเราอักเสบค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งป้ายรณรงค์นะคะ ที่เชื่อว่ามีประโยชน์ต่อทุกท่านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นกองเชียร์นะคะของคณะสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งกองเชียร์วันนี้นะคะ ก็มาในเสื้อสีน้ำเงินที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึง หมวกนะคะที่เป็นหมวกกระดาษนะทำมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็ส่วนขบวนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นการ ร่วมรณรงค์เกี่ยวกับการเล่นกีฬานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีการ Save World Save My Life นะคะรักโลกของเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเรียกว่าวันนี้นะคะมีไฮไลท์สำคัญอีกมากมายเลยนะคะ เรามาดูป้ายข้างหลังกันค่ะ หยุดทำร้ายโลกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็อย่างตามป้ายเลยนะคะ ช่วงนี้ก็โลกร้อนนะคะ เราก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะคะ อย่าได้ทำร้ายโลกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองเชียร์ด้านหลังกันต่อนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นถือธงนะคะของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 1 อีกเช่นเดียวกันนะคะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือกองเชียร์ของสีน้ำเงินที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ
ค่ะและคะยังไง
ก็เป็นขบวนพาเหรดของคณะสีเขียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เห็นความยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กับสีน้ำเงินเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมขบวนพาเหรดตอนช่วงแรกนะคะ จะเป็นป้ายของสีเขียวนะคะ ถือโดยนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่กันนะคะ ว่าวันนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พี่แนะนำตัวกันก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิสรสองเมืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อม่อนค่ะ เป็นหัวหน้าทีมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่มีความมั่นใจมากแค่ไหนคะว่าสีเขียวของเราเนี่ยจะได้รับรางวัลแน่นอน
มั่นใจ100%ค่ะ
100%นะคะขอเสียงสีเขียวหน่อยค่ะ ค่ะก็เดาไม่แพ้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูขบวนพาเหรดของคณะสีเขียวกันว่าวันนี้นำอะไรมาโชว์กันบ้างนะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นคณะเชียร์ลีดเดอร์ของสีเขียวนะคะ วันนี้มาในชุดสีเขียวสวยงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ คณะกองเชียร์นะคะ ช่วงส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นธงของคณะสีเขียวนะคะ และก็ถือโดยนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่1นะคะ วันนี้ก็ หลังจากนั้นนะคะเราก็มีมาดูกันว่าตอนช่วงนี้นะคะ จะมีการถือป้ายรณรงค์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าป้ายรณรงค์เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ วันนี้สีเขียวมาในเรื่องการประหยัดพลังงานค่ะ ทางเดียวกันไปด้วยกันนะคะ โดยใช้จักรยานนะคะลดโลกร้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งภาวะโลกร้อนในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาวะสำคัญที่ทุกท่านนะคะ ควรจะตระหนักเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะสำหรับป้ายต่อไปนะคะ เป็นอุจจาระร่วงนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าโรคนี้กำลังระบาดเลยทีเดียวนะคะ เราก็คงคอนเซปต์เดิมค่ะของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์นะคะ ที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของ ทุกท่านนะคะ ซึ่งขบวนพาเหรดที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ได้นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่1นะคะ มาช่วยร่วมกันถือนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันและรวมไปถึงนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่2ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเป็นกองเชียร์กันด้วยนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามรับชมค่ะ ว่าสีเขียวนะคะจะคว้าชัยได้หรือไม่ค่ะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นขบวนพาเหรดของคณะสีเหลืองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คณะสีเหลืองก็ได้เตรียมความพร้อมกันมาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูความมั่นใจของสีเหลืองกันนะคะ ว่าจะมาเต็มร้อยกับการคว้าชัยแค่ไหนนะคะสำหรับขบวนพาเหรดของสีเหลืองในช่วงแรกนะคะ ก็จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ วันนี้มาในชุดสีเหลืองสวยกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่านำเอามาประยุกต์กันด้วยนะคะ เพราะว่าชุดของสีเหลืองนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีคล้ายๆกับกระสอบด้วยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าไอเดียใหม่นะคะ เราก็ชื่นชมกันอย่างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์สำหรับเชียร์ลีดเดอร์หนึ่งคนแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้เตรียมความพร้อมมามากน้อยแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวนารีรัตน์ไทยสูงเนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อตังเมค่ะ
ค่ะวันนี้ตังเมคิดว่าสีเหลืองของเราเนี่ยจะเต็มพร้อมกับการคว้าชัยแค่ไหนคะ
ก็สีเหลืองของเรานะคะ ก็เตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี แล้ววันนี้สีเหลืองของเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
สีเหลืองจะทำให้ดีที่สุดนะคะขอเสียงสีเหลืองด้วยค่ะ เห็นไหมคะไม่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ค่ะที่ทุกท่านแพ้สีใด
ก็เป็นการเคลื่อนขบวนพาเหรดค่ะของแต่ละทุกคณะสีนะคะ มาด้วยป้ายของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ และตามด้วยนะคะ คณะสีแดงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ผู้ถือป้ายนะคะ คือนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะตามด้วยขบวนธงค่ะ ซึ่งเป็นธงชาติไทยนะคะ แล้วก็ธงของคณะสีแดงค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยนะคะ เชียร์คณะเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาใส่ชุดกันมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ตามมาด้วยนะคะขบวนของป้ายรณรงค์นะคะ เกี่ยวกับยุงลายนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็เป็น ตัวยุงนะคะน่ารักเลยทีเดียวนะคะ และต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นการรณรงค์นะคะของยาเสพติดนั่นเองนะคะ ซึ่งยาเสพติดก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายอนาคตของค่ะ และต่อไปนะคะก็เป็นขบวนพาเหรดของคณะสีเหลืองนะคะ วันนี้นะคะผู้ถือป้ายค่ะ คือนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ 3 นะคะ ตามกันมาด้วยนะคะ ขบวนของเชียร์ลีดเดอร์นะคะ วันนี้ก็มากันในชุดสีเหลืองตัดกับสีดำนะคะ ซึ่งสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ จากนั้นตามด้วยขบวนธงของคณะสีเหลืองค่ะ และเป็นป้ายรณรงค์นะคะ เยาวชนยุคใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะคะ และก็เป็นขบวนเกี่ยวกับการถือ ลูกบาสนะคะก็เกี่ยวกับการรณรงค์กีฬาค่ะ แล้วก็ไข้หวัด 2009 นั่นเองนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ปิดแมสกันมาทุกคนเลยนะคะ ก็มาช่วยกันร่วมรณรงค์ด้วยนะคะ และขบวนที่สำคัญนะคะ ป้ายนี้สำคัญมากเลยค่ะ คนไทยกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ ถือว่าเป็นนโยบายที่ทุกคนนะคะกำลังให้ความสนใจกันอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ และที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ค่ะ ก็เป็นคณะกองเชียร์ของคณะสีเหลืองค่ะ ตามมาด้วยคณะสีเขียวนะคะ วันนี้ผู้ถือป้ายนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่2นะคะ ตามขบวนมาด้วยคณะเชียร์ลีดเดอร์นะคะ และขบวนธงค่ะวันนี้มาธงสีเขียวนะคะ และหลังจากนั้นค่ะก็เป็นขบวนของป้ายรณรงค์นะคะ เลิกสูบเลิกเสพวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีในวันข้างหน้านะคะ เป็นเกี่ยวกับการรณรงค์ของการสูบบุหรี่นั่นเองนะคะ และตามมาด้วยกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ และที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ข้างหลังเป็นตัวอะไรกันเอ่ยทายว่าเป็นยุงลายนั่นเองนะคะ และปิดท้ายด้วยขบวนกองนะคะวันนี้และขบวนต่อไปนะคะ คือขบวนพาเหรดของคณะสีน้ำเงินนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ผู้ถือป้ายเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่1นะคะ ตามมาด้วยคณะกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นะคะ วันนี้เชียร์ลีดเดอร์ก็มากันในชุดที่สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ และตามมาด้วยป้ายรณรงค์นะคะ เกี่ยวกับโรคตาแดงนั่นเองนะคะ และตามมาด้วยค่ะ คนรุ่นใหม่ใส่ใจการศึกษาเล่นกีฬาต้านยาเสพติดนะคะ เป็นขบวน ที่เกี่ยวกับรณรงค์เรื่องยาเสพติดและการเล่นกีฬานั่นเองนะคะ ตามด้วยป้าย Serve World Serve My Life นะคะ และ ตามด้วยนะคะหยุด ทำลายโลกนะคะ เป็นเกี่ยวกับการรณรงค์นะคะ เรื่องโรคร้อนนั่นเองนะคะ ตามมาด้วยขบวนธงของคณะสีน้ำเงินค่ะ และปิดท้ายนะคะด้วยคณะกองเชียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรัตน์ต้นนอกนะคะสำหรับเราทั้งสองคนนะคะนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 รุ่นที่ 54 นะคะ รับเป็นพิธีกรในภาคเช้าของงานกีฬาสมานฉันท์พี่น้องในวันนี้นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอต้อนรับท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ได้ให้มาเป็น ค่ะและตามมาด้วยป้ายประชาสัมพันธ์งานกีฬาสัมพันธ์นันทนาการสมานฉันท์น้องพี่นะคะ ถือโดย นายจิตรกรมันตะเกตนะคะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 รุ่นที่ 56 และนางสาวศศิประภาดวงศรีนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 รุ่นที่ 56 ค่ะ ค่ะสำหรับขบวนกีฬาขบวนแรกนี้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้นะคะ เป็นคณะของสีแดงนั่นเองค่ะ ค่ะอยากทราบว่าสีแดงเขามีจุดเด่นอะไรคะที่นำมาโชว์ในวันนี้ค่ะสำหรับคณะสีแดงนะคะ วันนี้มาบอกว่าเป็นสีของเลือดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเลือดเราคงอยู่ไม่ได้นะคะสำหรับผู้เชิญธงนะคะนางสาว กานิกาเสากระโทกนะคะนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ ตามมาด้วยคณะขบวนลีดเดอร์นะคะสำหรับขบวนสีแดงนี้นะคะ จะได้รับการรณรงค์นะคะก็คือต้าน ไข้เลือดออกนะคะจะสังเกตเห็นน้องยุงนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็เป็นป้ายประชาสัมพันธ์ การต้านยาเสพติดนะคะยาเสพติดคือมารร้าย เป็น ก็ต่อมาด้วยพิษช่วยรักพลังช่วยชีวิตและเพื่อนอย่าคิดลองยาเสพติดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขบวนของสีแดงนะคะมาแบบสวยหรูมากเลยนะคะมีทั้งยาบ้าบุหรี่นะคะมีนกยูงนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะที่เห็นก็คือการลดนะคะนางสาวนิชการวงประกอบค่ะนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ สำหรับผู้ถือพานพุ่มนะคะนางสาวอัจฉริยา ท้าสุนทรและนางสาวกุลหงษ์ท้าวเทสงค่ะ ตอนนี้ก็ต้องขอปรบมือต้อนรับนะคะคณะสีเหลืองนะคะ หลังจากธงนะคะก็เป็น leader นะคะของสีเหลืองนะคะตามด้วยคณะกองเชียร์ของสีเหลืองนะคะ สำหรับขบวน leader วันนี้สวยงามนะคะสีเหลืองนะคะ ตามมาด้วยเยาวชนยุคใหม่ค่ะไกลยาเสพติดนะคะ วันนี้สีเหลืองเราก็จะมาเล่นกีฬานะคะเราจะมาชิงแชมป์กีฬากันนะคะมีทั้งบาสเกตบอลตะกร้อวอลเลย์บอลนะคะ จะสังเกตเห็นด้วยนะคะมีบุหรี่นะคะ ใส่แมสมาด้วยนะคะก็จะรณรงค์เกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่2009นะคะ
ค่ะหลังจากที่ขบวนพาเหรดเคลื่อนเข้าสู่สนามกันในวันนี้นะคะเราก็จะ
นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน
ช่วงต่อไปค่ะก็จะมีพิธีเปิดนะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติค่ะจากท่านอาจารย์อุลัยลักษณ์คัมภีรานนท์นะคะ และวันนี้นะคะท่านก็ให้เกียรติมาเปิดงานนะคะของเรา
ษาพยาบาลนะคะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะในเรื่องการดูแลตัวเอง การปฏิบัติตัวที่ดีในเรื่องสุขภาพทั้งร่างกาย จิตใจอารมณ์และสังคม โดยแบบอย่างที่ดี
ค่ะที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นการกล่าวคำปฏิญาณตนนะคะของนักกีฬาอาวุโสค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ อุลัยลักษณ์นะคะคัมพิรานนท์นะคะและในช่วงต่อไปนี้ค่ะก็จะเป็นการวิ่งคบเพลิงนะคะของนักกีฬาดีเด่นนะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศนั้นเลยค่ะ
เกิดวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2531 มีพี่น้องทั้งหมด 2 คน เป็นบุตรคนที่ 2 บิดา ชื่อนายธวัชรัตนภักดี มารดาชื่อนางประจวบรัตนภักดี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านในเมืองอำเภอ